สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนู ข้าวโพดนะคะนี่เลยสมพรก็ได้ข้าวโพดข้าวเหนียวมานะคะ วันนี้จะนำมาทอดนะคะ ทอดข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ก็จะใช้วิธี การใส่เอานะคะ ก็ใช้ที่ใส่มะละกอนะคะ นี่ใส่เสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้อง นำไปตำนะคะ ก็ใช้ที่ใส่มะละกอใส่ขูดๆออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดละเอียดนะคะ เราก็มาผสม น้ำปลา น้ำตาลนะคะ นี่จะเป็นน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแดงจ้า ประมาณ 3 ช้อนชา ก็ปรุงรส ตามที่เราชอบนะคะ ชอบเค็มหวานนิดๆนะคะ สมพรจะไม่ผสมแป้งนะคะ จะทอดแบบนี้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ จะมีกระเทียมสับใส่ลงไปด้วยนะคะ กระเทียมก็เพิ่มความหอมนะคะ เวลาเรานำไปทอดนะคะ ใครมีใบโหระพาใบแมงลักสามารถที่จะนำมาใส่ได้นะคะ สมพรมีใบโหระพาแต่จะไม่ใส่นะคะ จะทอดแบบนี้เลย ปรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที หรือใครจะนำมาทอดเลยก็ได้นะคะ นี่เลย เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันให้ร้อนนะคะ เราก็จะใส่ข้าวโพดที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปแบบนี้นะคะ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่ไข่ ดูซิว่าจะติดกระทะไหม เราก็ทำเป็นแผ่นเล็กๆก่อนนะคะ ไม่ต้องแผ่นใหญ่ รอให้เหลืองแล้วเราค่อยกลับพลิกด้านนะคะ มาลุ้นกันจ้าว่าจะติดกระทะไหม ข้าวโพดทอดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่บ้านสมพร ชอบกินนะคะ แล้วก็จะทำอยู่เรื่อยๆนะคะ แซะแซะแซะนี่ดูน่าจะติดทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้เหลืองๆ นี่ค่อยๆแซะแบบนี้นะคะ ไม่ติดจ้า นี่นะคะ เราก็จะได้ข้าวโพดทอดเหลืองๆแบบนี้ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดขาว ก็นำมาทอดอร่อยมากๆเลย ไม่ว่าจะนำมา อะไรอะ มาผัดมาจู้ มาแกงเลียง แต่สมพรก็จะไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะชอบทานทอดนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวทอดจะมีความเหนียวนุ่ม อร่อยนะคะ ข้าวโพดหวานก็ทอดได้นะคะ แต่จะทอดแบบเป็นเม็ดๆนะคะ ไม่ได้ทอดแบบนี้นะคะ คือนำมาใส่หรือนำมาตำไม่ได้นะคะ จะเละเราต้องผสมแป้งนะคะสำหรับข้าวโพดหวาน เม็ดสีเหลืองๆนะคะ นี่เราก็ได้ข้าวโพดทอด สีสันน่ากินเหนียวนุ่ม นี่นะคะ เราก็ได้เอาเหลืองประมาณนี้นะคะ ได้1แผ่นจัดไป เราก็มาทอดต่อไปนะคะ เรื่อยๆเลยวันนี้กะทอด 3-4 แผ่นเลยนะคะ เราก็ตักข้าวโพดใส่ลงไป นี่เอาแผ่นเล็กๆนะคะ ทำให้เรากลับง่ายพลิกง่ายโดยที่ไม่ต้องเละนะคะ ไม่ได้ผสมไข่เลยวันนี้ข้าวโพดอย่างเดียวล้วนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ นำมาทอดได้นะคะสำหรับข้าวโพดข้าวเหนียว นะคะ เราไม่ต้องผสมแป้งผสมไข่ แต่ข้าวโพดต้องให้มีความแข็ง นิดนึงถ้าข้าวโพดอ่อนไปก็ทอดจะไม่เป็นแผ่นนะคะ นี่ก็เป็น แผ่นที่2แล้วนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยจ้า อร่อยๆหอม ทอดให้เหลืองๆก็จะออกกรอบๆนะคะ กินดีกว่าที่เราใส่แป้งด้วยนะคะ จะเป็นเนื้อข้าวโพดล้วนๆเลย นี่จ้า ข้าวโพดข้าวเหนียว ต้มก็จะอร่อยนะคะ เหนียวนุ่มหวาน อร่อยนะคะ ข้าวโพด ตอนนี้ช่วงนี้ออกเยอะเลย ตามร้านค้าก็มีขายของน้องสาวก็กำลังแก่ หักมาขายนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพด ของน้องสาวนำมาให้นะคะ ต้มไปแล้ว1หม้อ2หม้อ อันนี้ก็เอามาทอดนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ว้าว เกือบไหม้เลย นี่นะคะ เราก็ได้ประมาณนี้ เหลืองๆกรอบๆหอมๆ นี่จ้า เสร็จแล้วไปเลยค่ะ จัดใส่จาน นี่เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ อร่อยอร่อยจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลายๆเมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน และสามารถนำไปทำทานทำกินกันได้นะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆนะคะ เมนูพื้นบ้านทำเองอร่อยเอง แล้วก็นำมาเพื่อแผ่เพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ